มาเด้อหล่า มาเด้อหล่า มากินแกงไก่ มาหาหน่อไม้ใส่ขั่ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีจากช่อง ketty บักตู้หลงคอกค่ะ วันนี้ป้า ketty พามาเดินป่าค่ะ มาเดินป่าที่เกาะโรโดสประเทศกรีซค่ะ เพื่อที่จะฉลอง 101 Subscriber ค่ะ วันนี้จะพาไปหาเก็บผักอีกแล้ว เก็บผักชีลาว ผักชีลาวป่าที่นี่เป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวต้องไปเดินหาก่อนนะคะว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง ไปกันค่ะ วันนี้เรามีผู้ช่วยมาด้วยค่ะ อ้าว พ้อแล้ว พ้อแล้ว ผักชีลาวป่า นี่ค่ะ นี่ กลิ่นฉุนมาเชียว นี่ผักชีลาวป่า ภาษากรีกเรียกว่าอะไร อานิโซ เขาจะเอาไปทำอะไรที่นี่ เอาไปใส่ในอาหารกรีกบางอย่าง อย่างเช่น ใส่ในเนื้อเพื่อดับกลิ่นคาว และที่สำคัญเขาเอาไปใส่ในแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งเรียกว่า นี่ค่ะ อุซโซ อุโซก็คือ แอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งถ้าเทียบแล้วก็คือเหมือนเหล้าขาวนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเหล้าขาวที่ใส่ อานิโซลงไปใส่ผักชีลาวป่านี่แหละลงไปมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัว แล้วที่นี่เขาก็ใช้ดื่มเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางคนนะคะก็เอาไป อมไว้แก้ปวดฟันคืออุโซเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่างั้น นี่คืออุโซ ยี่ห้อหนึ่งก็มีอุโซหลายๆบริษัท ถามว่าอุโซอร่อยไหม ก็สำหรับคอดื่มก็คงจะบอกว่าอร่อย ก็คือมึนเหมือนกันอะดื่มแล้วมึนตึ๊บเดินเซเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ วันนี้เรามีผู้ช่วยมาด้วยค่ะ นู่นนู่นนู่น ดูผู้ช่วยเราก็คือแบบได้ประโยชน์มาก ที่มาเนี่ยไม่ได้มาช่วยอะไรหรอกมาเล่น โอ้ลูกชายมันจะมาเก่งค่ะแต่เอาตัด ผู้ช่วย ชื่อโอดีซีมีเยอะไหม ตัดเป็นบ่น้องผู้ซอยนี่น้อง เอามานี่แล้ว นี่คือผู้ช่วยของเรา คือดอกผู้ซอย ได้ปะล่ะ
เออได้แล้ว
ได้แล้ว อ่ะดมดูสิ
ขึ้นจมูกนิดหน่อยแต่ว่าก็
แม่นแล้วไปหยัดใส่หูดังไหมอุ้ยเยอะเยอะว่ะอย่างนี้ต้องร้องเพลงมาเดล่า
ร้องยังไง
ก็ มาเด้อลามาเด้อลามากินแกงไก่มาหาหน่อไม้ใส่ขวด กินนู่น นึงมาปะ วันนี้ก็เก็บผักมาพักผ่อนละ นี่ได้ผักเอาโชว์สิ นี่เอาผู้ช่วยโชว์ผักหน่อย ได้ผักเยอะไหม โอ้ได้ผักเยอะเลย
นี่งานของผมนะครับ
ผลงานของเขา
สาบานได้
มาจากไหนคุณชื่ออะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
ผมชื่อ โอดิซีครับ
มาจากช่องไหนคะ เขามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองมาจากช่อง
ช่องโอดิซีไทยกรีกครับ ซึ่ง
ดังมาก
คงจะเจ๊งละมั้ง
ขยันมากนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยลงคลิปอยู่ประมาณ2คลิป
ใช่
<laughs> ทำเกี่ยวกับอะไรช่อง YouTube ไม่รู้ว่าจะ
ไม่มีคอนเทนต์ที่แบบว่า แน่นอน แต่ว่า อาจจะเป็นคอนเทนต์หนึ่งคือสอนภาษากรีก ภาษา
มีคอนเทนต์แน่นอนสิ ผมทำเกี่ยวกับภาษากรีกทำเกี่ยวกับอะไรนะ
ผมทำเกี่ยวกับภาษากรีก สอนภาษากรีกนะครับ
มีคนเข้ามาชมไหม
ก็มีอยู่นะ
เท่าไหร่
ประมาณ40
40K
ไม่40คน
40 คนท่านผู้ชม
40คนติดตาม3คนดูวิดีโอ
เยอะมากเลยนะ
ใช่
เท่าที่มีสถิติการทำช่อง YouTube มา พอดีวันนี้มาฉลองช่องป้า ketty บักตู้หลงคอกมาฉลองครบรอบ101 สับ วันนี้ก็มาเก็บผักชีลาวมาฉลอง มีผู้ช่วยมาด้วยมีแขกรับเชิญมาแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ มาฉลอง101 สับ
101K
101 คนนี่แหละอย่าพูดเสียงดัง
อ๋อ
เงียบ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 อย่าพูดไป101นะ101เราอยู่101ไงพอได้101
มันคง
สับก็แบบตื่นเต้นดีใจ ทำไมต้องมาฉลอง101 สับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีโอกาสฉลองมันจะไม่ไปกว่านี้แล้ว แต่ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็ เข้าชมวิดีโอของเรา เราเชื่อว่าคนที่มาชมวิดีโอของเรา คือเราไม่ใช่เซเลบอะนะ คนที่มาชมวิดีโอเนื่องจากว่า เขามีความเมตตา
มีความสงสาร
จะพูดความจริงสิเอาเก็บซ่อนไว้หน่อยก็ได้ เนี่ยชอบรู้ทันชอบรู้ทันขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมและก็ชมวิดีโอของเรานะคะ ช่อง ketty บักตู้หลงคอกจะพยายามพัฒนาช่องไปเรื่อยๆค่ะ
แม่เราควรจะจบวิดีโอแล้วนะ
เอ้าทำไมเหรอ
คนจะไม่ดูเรา
อ๋อ ถ้างั้นขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย